สวัสดีค่ะ กิฟเป็น realtor ที่แมริแลนด์ ดี ซี เวอร์จิเนียนะคะ วันนี้จะมาให้ความรู้กันคำว่า House Hacking คืออะไร มีข้อดีข้อเสียยังไง ประโยชน์อะไรบ้าง มาฟังกันเลยนะคะ
You got me running, you got me running, got me running. Shake it, shake it, shake it, baby. Raise your hands up. Raise them up. Ooh, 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 ooh.
คนที่อยู่ในอเมริกันเนี่ยสอนคนให้ซื้อบ้านหลังแรกพูดคำว่า house hacking เราได้ยินบ่อยมาก โดยเฉพาะกลุ่มของ investor อะไรพวกนี้นะคะ ตาม YouTube ที่พูดกัน คือตอนแรกก็ไม่เข้าใจว่าเออมันทำยังไงบ้าง แต่ตอนนี้กระจ่างแจ้งเลยค่ะ เพราะว่าไปเรียนมาเขาอธิบายให้ฟังชัดเจนก็คือ คนที่เป็นเจ้าของบ้านหรือว่าซื้อบ้านหลังแรกนะคะ โดยที่ให้คนอื่นเนี่ยมาช่วยจ่ายค่าบ้านให้เรา หรือไม่เอาเป็น cash flow ตรงนี้เก็บเงินเอาไว้ เพื่อที่จะไปวางดาวบ้านหลังใหม่นะคะ เขาเรียกว่า house hacking การซื้อบ้านโดยที่ไม่ต้องเสียเงินค่าผ่อนทำยังไง นี่นะคะเป็น trick นะคะ ไอเดียก็คือว่าโอเค คือคนไทยเนี่ยถามตรงๆกิฟช่วยเหลือคนไทยมาเยอะมาก เขาทำกันอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติ ซึ่งเราไม่เคยคิดมาก่อน อาจจะตัดสินใจว่าโอเค ซื้อบ้านหลังใหญ่หน่อย ไม่ใช่คือตัวเองอยู่คนเดียวหรือครอบครัวเดียวนะคะ ก็คือการแบ่งห้องให้คนเช่านั่นแหละค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ การแบ่งห้องกับคนเช่ามีหลายวิธี คือเราก็ได้ยินคำว่า Airbnb นะคะ บางคนเนี่ยเขาก็ซื้อบ้านมาหลังใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ตัวเองก็อยู่ส่วนหนึ่ง แล้วบางครั้งเนี่ยเขาไม่ได้ need living room เพราะว่าบ้านในอเมริกันเนี่ยนะคะ ก็จะมีห้องนอนห้องรับแขกห้องนั่งเล่น เราไม่จำเป็นต้องใช้ของพวกนี้หมด คือคือคนไทยส่วนใหญ่ก็อยู่กันเป็น fam family อยู่แล้ว แต่อเมริกันเนี่ยเขาชอบส่วนตัวใช่ไหมคะเขาจะมีแบ่งห้องนอนห้องนี้อะไรหลาย ๆ อย่าง ซึ่งคนไทยบางคนเนี่ยก็คือไม่มีนะคะ หรือว่าอเมริกันก็เป็นเหมือนกัน โดยเฉพาะลูกค้ากิฟเนี่ยคือสอนเขาว่าการที่จะซื้อบ้านเนี่ย ถ้าเกิดเขาไม่สามารถที่จะ afford ค่าผ่อนได้ ก็คือต้องหาคนเช่า มันมีการเช่าหลายแบบนะคะ เช่าแบบ Airbnb เหมือนที่บอก คือเราไม่อยากจะให้เป็น long term tenant ก็คือมันก็จะได้เงินสูงมากกว่า แล้วเราอยู่บ้านอยู่แล้วเนี่ย เราก็คือไปทำความสะอาดหรือว่าเปลี่ยนผ้าปูที่นอนอะไรต่างๆเนี่ยคือเราทำได้ หรือไม่ก็อีกอย่างหนึ่งถ้าไม่อยากจะเปลี่ยนคนเช่าบ่อยๆ หรือไม่อยากให้คนแปลกหน้ามาบ้านตัวเองเนี้ย ก็ไม่ต้องเอา Airbnb เข้าใจ ฉะนั้นก็คือหาคนเช่าแบ่งแบ่งเป็น basement ให้เขาเช่าไปเลยส่วนตัว มีทางออกส่วนตัวนะคะ คนชอบเป็นการส่วนตัวค่ะ คือถ้าเขาได้ที่เป็นห้องน้ำส่วนตัวเนี่ย คือคิดราคาเพิ่มได้เลยไม่ต้องห่วง <laughs> อันนั้นคือปกติเขาทำกันนะคะ หรือบางครั้งนะ basement ใหญ่ อาจจะแบ่งเป็นสอง unit ก็คือทางเข้าขึ้นอยู่กับสภาพของบ้านนะคะ ว่าเราอาจจะแบ่งทางนี้ทางออกหรือทำประตูเพิ่มให้เขาออก walk out ได้ หรืออีกฝั่งหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนกับทำประตูเพิ่ม แล้วก็ห้องนอนเพิ่ม แบ่งห้องน้ำให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นประโยชน์สูงมาก อันนั้นคือไม่ต้องให้คนมายุ่งกับพวกเราข้างบนเลยนะคะ หรืออีก option หนึ่งถ้าบ้านมีข้างบนหลายห้องเนี้ยก็คือเราอยู่ master แล้วก็แบ่งให้ญาติพี่น้องหรือว่า คนอื่นๆมาเช่ากันก็ได้ นั่นคือเป็นการตัดค่าใช้จ่ายนะคะ อีกวิธีหนึ่งที่คนเขาทำกันนะคะ เขาเรียกว่า quad เนี่ยก็คือเป็นการซื้อบ้านที่คล้ายๆกับ multi family อะค่ะ แต่ว่ามันจะเป็น สี่ unit แถวอาร์ลิงตันถือว่าตามเมืองต่างๆเนี่ยเมืองที่เป็น busy นะคะ บ้านพวกนี้ค่อนข้างจะมีคนเช่าเยอะ ฉะนั้นเราอยู่ห้องหนึ่งเราที่ สาม ห้องเนี่ยให้คนเช่าไปเลย กิฟเห็นบ้านที่เพื่อนที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะเขาก็ทำกันอย่างนั้น คือเป็นเรื่องปกติมากเลย เพราะว่าจริงๆแล้วอยู่อเมริกาเนี่ยอะไรก็ใหญ่ไปหมด แต่ต่างประเทศเนี่ยเราไม่ได้สนใจใช่ไหมคะ
Wow.
อย่างเมืองไทยเราเนี่ยบ้านเราก็อยู่กันหลายคนรวมกัน แต่ว่าระบบของอเมริกาอะไรก็เป็นส่วนตัว อะไรก็แบบเยอะแยะไปหมดเลย ฉะนั้นนะคะบางสิ่งบางอย่างเราไม่มีตรงนั้น ก็เนี่ยแหละค่ะ การทำ house hacking ก็คือแบ่งให้คนเช่ามาช่วย offset ค่าใช้จ่ายของเรา เผลอๆเราอยู่บ้านไม่ต้องจ่ายค่าบ้านด้วย แล้วก็อยู่ฟรี แต่คำว่าอยู่ฟรีเนี่ยอย่าคิดว่าเงินตรงนี้เอาไปใช้อย่างอื่นจ่ายอย่างอื่นนะคะ ก็คือเก็บเงินอันเนี้ยไปไปสำหรับ down payment หลังต่อไป เพราะว่าหลังต่อไปถ้าเกิดเราไม่แบ่งห้องให้คนเช่าแบบนี้ เราก็คือเช่าเป็นสอง unit ก็ได้เหมือนที่กิ๊บบอกเนี่ยซื้อเป็นบ้านเป็นหลัง แล้วก็โฆษณาไปว่าโอเค เราแบ่งเช่าข้างล่างกับข้างบน อย่างเงี้ยคือเป็นรายได้สูงกว่าแบ่งเช่าทั้งหลังก็มีเหมือนกันนะคะ รายละเอียดต่างๆ เพิ่มเติมเกี่ยวกับบ้านซื้อขายบ้านในอเมริกาเนี่ยนะคะ ติดต่อกิฟได้กิฟทำบ้าน flipping มา flipping แปลว่าอะไรก็คือซื้อบ้านเน่าๆมาเนี่ยแหละ <laughs> มาทำให้มันสวย แล้วก็เอาไปซ่อมขายนะคะนั่นก็คือทำมาแล้ว ประสบการณ์สูงมากเลยทำหลายหลายปีมาแล้วด้วย แล้วก็ซื้อบ้านให้คนเช่าก็ทำมาแล้ว เข้าใจว่าการบริหารคนเช่าทำยังไงให้คนเช่ารักเราทำให้ยังไงให้คนเช่าไม่ไม่ทำลายบ้านอะไรต่างๆ เราก็คือพูดจากับเขาดีๆ เขาจ่ายบ้าน on time เราก็ไม่ต้องขึ้นเงินสูงเขามากอะไรเงี้ยแต่ make sure ว่าเราไม่ได้เป็น annoy เขาต่างๆนะคะ อันนั้นก็เป็นประโยชน์อันนึง แล้วก็อะไรอีกซื้อบ้านซ่อมบ้านขาย ซื้อบ้านให้คนเช่า ซื้อบ้านอยู่เอง หรืออีก house hacking อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราซื้อบ้านแล้วเราอยู่เราเกิน สอง ปีเนี่ยก็ย้ายไปซื้อแบบใหม่แล้วก็ให้คนเช่า อันนั้นก็เป็นวิธีหนึ่งที่ investor เขาทำกันนะคะ ฉะนั้นมีคำถามอะไรเพิ่มเติมที่กิฟไม่ได้ cover วันนี้ หรือเกี่ยวกับบ้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นซื้อขายหรือ invest นะคะกิฟให้คำแนะนำได้นะคะทำทำที่ Maryland ดี ซี Virginia มีอะไรอยากจะช่วยเหลือคนไทยให้ความรู้กันเกี่ยวกับบ้าน ซื้อขายบ้านในอเมริกานะคะ ติดต่อกันอีกที อย่าลืมไลค์กับ subscribe นะคะ ติดตามพวกเรากันต่อไปตามโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ
You got me running, you got me running, got me running. Shake it, shake it, shake it, baby. Raise your hands up. Raise them up. Ooh, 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 ooh. Yeah, Ooh, yeah, yeah, yeah. Yeah.